พอได้กินอยู่
แกงหน่อไม้สบายดี
อืมสบายดี
สบายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้เออสบายดี
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มากิน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
น้ำป้าน้ำเอื้อย
เออ
แซ่บแกงหน่อไม้ก็แซ่บ
กินมื้อนี้ย่าเพิ่นแกงให้กิน อืม
เออ
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุวอน
กินน้ำเดียวกัน
ได้ยังกลับมาสู่กันกิน
เออ
หญ้าว่านเพิ่นแกงหน้ำไม้ไผ่
เตรียมหน่อไม้ไผ่
ยันแต่ธิดาเพชรแล้ว
ป่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้ำไม้ไผ่ป่า
อ้าวทุกคนมันตาออกก็ได้
ไม้ไผ่ป่าธรรมดาเฮานี่แหละ
ไปป้าน้ำไม้สั่งไฟ
อืม
ไม้สังไผ่เนี่ยบ่ปะ
อืมกับไรเพิ่น้บ่ได้เอาหลาย
โอ ปนกันเพิ่นว่า
ยอดหนึ่ง
อืม
กล่องคืออยากมัวแซ่บบ่
แซ่บแซ่บอ่ะ
อ่ะ
แล้ว
อืม
แซ่บ
ยกซอยแล้วเพิ่นแกง
สุดยอดอยู่แล้วเพิ่นว่า
ทางเพชรอีกบอก
ทั้งเพชรทั้งนัว
รสชาติจัดจ้านพี่น้องเอ้ยเพิ่นมักรสชาติจัด
เออเพิ่นมักนัว
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ทั้งเพชร
เอาสุเพิ่น
ผมมีนักแวนนะมือนี่ ผักคาดผัก
บ่ได้ไปเอาผักแวนมื้อนี้
มันฮ้อนแดดแล้วก็บ่ไปเอา
ผักคาดนี่แซ่บเป็นน้ำหนึ่งเด้
แดดพี่น้องเอ้ย
อยาบ่เนาะ
นั่งนะ
กิน
คือกินหน่อยครับปะ
มดข่อยกินหลายคำนี้แกงไหม
อืม
เอา
อืม
ป้ากินข้าวคำพญาเลย
อืมเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ
อืมนี่มันแปลกๆ
แต่ว่าให้แต่มาชักยาให้นี่
เออ
อยากชักหลายเทื่อแล้วมันเขาไป
แม่หนูน้อยไปเอาบักกะทินพี่น้องพว
กินมากินกับแกงหน่อไม้
มื้อนี้มีแต่สามยายพี่น้องยายหนึ่งเพิ่น
อืม
เออ
บ่ได้มาลิ้นมื้อนี้ฮะ
สามโมง
ยายนุ่งลงห่วยหาเฮ็ด
หาเฮ็ด
อืมไปหาเฮ็ด
เออ
เออ
ง่ายนะ
เป็นกระบะ
จะขี้ได้จักดอกจะยังแล้วบ่เห็นหง
แล้ว
เพิ่นไปกับไผ
ไปครับ
ปามี
แล้วก็ป้าบุญมี
ตา
อืม
เขาเบื่อเพิ่น
ว่าไปมึงบ่ไปกับกูบ่บ่ว่ะปวดแข้งปวดขาต้องช่วยต้องไปนุ่งมันแดด
สองสามเอ๋ยเนาะ
ไปไปแต่เช้า
มากระทินอ่อนพี่น้องเอ้ย
ไว้เหลื่อมตาบ่เห็นหุ่ง
มากินกับ
แซ่บ
แซ่บแน่นอน
กินกับผักคะให้มันชี้ออกดอกนะโอ้ยแซ่บกินแล้วมันชี้แซ่
อืม แซ่บเนอะ
พระขาดบ่นะ
อืม
เออกินหมูเนาะ
ประวานเก็บขึ้นมา
อืม
ฮะ
เขาก็ลืมเบิ่งเดี๋ยวผักมา
กินกับผักขาดพี่น้อง
ตะกี้ก็ไปหยังบันนโมงบันนโมงก็หลายแล้วผักคะเนาะ
แซ่บ
ร้าย
หลายปะเอ้ยอยู่ไสก็หลายผักอันเนี้ย
เออมา อืมกกม่วง
สุกูไปหาอีหยัง
ถ้าลวกกิน ลวกมันกับป่นประขาด
ผักขาดนะ
อ่ะ
อืม
อืม
ลวกมันกับป่นกบป่นป่า
สีมันๆเนาะ
อืมแซ่บ
มันนะ
อืม
ลวกกินกับป่นกับแจ่ว
สิแซ่แซ่ลิ้นไปแล้วนะ
ไปกินข้าวอยู่เฮือนเขานี่ได้เฮือนเขาแม่กำนี่แล้วก็เกะแซ่บก็พักขะเก็บมาฟาดโอ้ตาย
กินกันสามคนเพิ่นบัดนี้ ป้ายานี่พี่น้องเอ้ย
สามมือน้องสามละลาน
อืมกินแดงกินแดงเราอะเออว่าหมูเจ้าก็กินคือกันกับ ข่อยเนาะว่ะ
อืม
หน่อไม้สางไผ่พี่น้องเนี่ย
คือกันหมดนั่นแหละ อืม อืม
กับหน่อไม้ไผ่ป่า
เออ
เออหากมันออกในดินชายผัดอ่อนแน่
เออ
อืม
เอากินร้อย
กินบ่ะ
กินไปกิน
ซ้ำนี่แล้วข่อยกินข้าว
มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยอาบน้ำเฮาก็ได้
อืม
คนกระโบโต
สุดเปียกอยู่ตอนนี้
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งไปเอาขาตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ
คนก็บ่ตก
ดำหน้าแล้วผัด
เข้าไปกินชุดเปียกนี่แหละ
ยา
ไปเอาขาตั้งกล้องก่อน
แซ่บมันกะทิน้อง
เนี่ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง
อือหือ
ผักขาดก็มี
อาบน้ำเฮานะพี่น้องเอ้ย
หน้ากระตาก็แล้วแล้ว
เออ
ไปน้อง
เออ
ผู้กินก้อนผู้
เอามามา
กินกินทำ
กินลังให้กินโลดร้อยเขานี่
มาสุดเปียกเลยนี่
เอาไป
ด่าเอ้ย
ไป
ให้กินโลดเขาข่อยนี่
เฮ้ยนี่เห็นกัน
นี่นี่มากะทิน้ำ
ไปปะแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ใส่กระปูดองน้ำ
ใส่ปูดองอ
แซ่บได้จังหวะมันแซ่บ
ื ม
นัว
บ่ได้เตรียมการพี่น้องพักแล้วบ่พร้อมมื้อนี้
อ่า อืม
บาดนี้สิแกงแล้วเอากระปูมาดองซะก่อนเด้อ
อืม
อืม
หาเอาตัวแก่ๆมัน
ว่า
มันจึงคัก
ตำมักหุ่งก็คักเลยเนาะ
อือ
อืม
ตำมะฮุ่งก็คัก
ของเรามาสั่ง
อันต่างเป็นข้าวแป้ง
แกงแล้วมาซุ่มกันกลางเว้นเนี่ยนี่มันแท้
อืม
ขั้นกลางคืนเนี่ยโอ๊ยบ่ปานใด
บ่กินซ้ำแล้ว
อือ
แม่นแล้วต้องกินกลางเว้น
อือแล้วเขาคือกัน
ใหม่ตำบักหุ่ง อืม
กินกลางเว้นแต่ว่า
ครับพี่น้องครับ
จักอยู่ว่ามันมีอยู่บ่ฮู้ไปเอา
ถามบักฮันโนกับมันว่าบ่เห็นมีมันว่า
ครับ
เอากินข้าว
นัวอยู่ได้เนาะ
อืม
แกงสิกระปูนี่นัวค่ะ
มันยอดเรียมือพี่น้องแซ่บ
น่าเจบอนเขาว่ามี
เออ
เขานะ
ไม่เท่าเนาะ
อืม
อืมหากวันวิทย์วันชินเนี่ยมันโป่งไหม้นี่แห้งแช่แล้วนี่หน้าเขาประวานนี่นะมันเขียวเดี๋ยวแท้เนาะ
หาหกคำแล้วไปเอา
เออ
เขียวอมชุ่ม
เอาพื้นมันมากระปุงไม้ยันพันงามแต่พักยังป่าพักขะแยงหมด
ผักกระแยงผักมะแงะแน่
อืมแต่พักมาแงะพี่น้อง
เออ
อืม
ผักมะแงะหอมหอยหอย
อืม
แซ่บแซ่บ
บ่ด่าคือสิแซ่บหลายเขาสิว่าแล้วเพิ่นสิว่าแหละ
แค่เออ
เออ
อ่ะบ่ได้อืมแซ่บอีหลีได้พี่น้องเอ้ย
แซ่บอร่อยดี
จมลูกชายก็ข้างขึ้นได้
ป้าผัวมาก็พอดีอันหน่อไม้นี่เสียวหลายกว่านี้ก็บ่
อืม
บ่อยาก
เอา
โอเคทำนี่แหละ
กินแกง บ่แกงร้าย
แกงหลายบ่แซ่บนะ
อืมแกงร้ายมันบ่แซ่บ
กินก็บ่เบิด
เสียงโหลด
ขาชื่อเขา
เออ
สาธุเขาไปได้ในไทยธรรมดายังหลายแท้เขา
อืม
ปีชิมาเขาสิแพงนะปีชิมา
อืมแพงแล้ว
ได้แต่สะออนแล้ว
อืม
อืม
นี่เขาขายน้ำหมูแล้ว
บ่มีก็คะแนนได้กินนะ
เลี้ยงงัวเฮาก็ขายงัวฮะ
อือเจ้างัวกินเพาะ
เฮ็ดอะไรเนาะ
อือ
กินน้ำงัว
เอาบ่เรียนนาบ่
กินน้ำงัวนะ
เออ
ขายงัวถือข้าวกิน
บ่ได้ไป
บ่เท่านั้นแล้ว
เฮาบ่ได้เฮ็ดนาเฮาก็ขายงัวเฮาเลี้ยงงัว
เออ
อืมไอ้ยิมจะไปนอกเลยบาดกินไปเฮิงล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวปะ
คู่หนึงก็กินบ่หมดฉันนะชุมเจ้านะ
อืม
โอ้ย
โตนหนึ่งพอดี
พ่อว่าปะตัวนึง
โอ้พ่อหั่นแหละคันกินของชุมเจ้า
มีจักสอบเช้าบ่
เอาไป
กลับไปเนาะ
ข้าวไป
ตัวนึง
ข้าวทำชุดนี่แหละ
ไปเที่ยวกระปูพี่น้องสาวไปมันสอบเต็มเต็มๆ
มีปากเนาะ
อืม
จังได
บ่เต็มในกับสามสิบหมดแล้ว
กินเบิร์ดเด้อ
เปิดอยู่ดอกปะเฮาบ่ทันอิ่มง่าย
เออเบิร์ดโดดมาแกงแม่
งานมาเด้อแต่มาเด้อ
มามา
แม่
กำลังกำลัง
กำลัง
แซ่บแซ่
แกงหน่อไม้ก็
มามามา
บเลยแต่
พอดีตักมืดแต่เลยปลาวานเพิ่นไปเอาบ่หลาย
มามามา
เฮ้ยขึ้นเบิร์ดก่อน
เออ ขึ้น
อืม
แกงให้ประวาดไว้เลยนะ
เบิ่งมาตื่มแน่ แล้วบ่เอาแล้วบ่ปานใดดอก
กินไปได้หรอ
ตัวชักกะเว้นมันบ่อีหยังบ่ลอย
เป็นหยัง
ย่าน
เอ้ยยาน
เป็นยัง
ว่า
จักกังเว้นแล้วบาดเนาะ
ดอกเอาวะ
เอามา
ขึ้นมามาได้เลย
เจ้ามีแฮงสะก่อน
มาวัน
อืม
ยาชะตามีอยู่บ่
เออ
มีอยู่
แล้วบ่าวก็อยากชักก็ชักเคย
ว่าย่างไป
ใครก็ย่างไป
ฮะได้ละ
เออไม่ลอย
มาไม่ลอย
เนี่ยเอาไปนะ
กิน
เฮ็ดได้ลอยเอ้ย
ขึ้นมา ขึ้นมาอีกละ
เจ้าเพิ่งกินข้าวเพลหรือกินข้าวเช้า
เอาเป็น
เขาช่วย
สวยเราเป็น
กิน มันเพลหรือบ่คือบ่ทันได้เพล
กินบ่ย้อยกล้วย
จากแล้วก็ทันเพนก็แก่งแล้วเรากิน
ประมาณสิบโมงมั้ง
กินบ่กล้วยสุก
กินแล้วหน่อยลอย
แบบว่าจะไปเฮ็ดนะอาทิตย์หนึงบ่
ขึ้นเอาให้ก่อนเคี่ยวหมากก่อน
อันใด
อาทิตย์หนึงแล้วขึ้นมาบ่นั่นแหละ
บ่ก็แล้วแต่เรา
ให้เอาเวียกแล้วมาบ่
อืม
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 เพราะว่ามันก็มีวันหยุดคือกัน
บ่
อืม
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 สองคืนแล้วก็หยุดคืนหนึ่ง
หยุดหยุดอีกนะ
เออ
อืม
อืม
เอาขึ้นอยู่ตรงง
แน่
อืม
ทำสิแซ่บกินกิน
แกงหน่อไม้ถามไข่ใส่แล้วมันอ่อนน้ำเนาะ
อืม
เอาเอาแม่มิ้น
เอาไงเหรอ
กินแต่กินมันลูก
อืม
อยู่มาไหม
มามา
งามมา
อ้าว
มาปะกลับมา
คนบ่เจอลูก
กินข้าวแล้วก็ยังซักยากันได้
อืม
กิน
เคี่ยวหมากครับก่อน
อืม
ก็หาบังกล้วยซุกมาให้อยู่ให้กินก่อน
กินมาเลย
เอาเอาเอา
กินด้วยเลย
เออเนาะใหญ่แล้วบ่อ้วนเนาะ
อัน
อืมแต่พอยังน้อย
เล็กน้อยไป
แต่
แล้วพุก
ทางใดบ่จ้ะ
ยังน้อยนั่นตัวปุอยู่
ไปน้ำบ่แต่
มันก็ถอดห้าง
อ่ะมันยืดห่าง
อืม
อืม
หักตีนตีกลางคืนบ่
กลางคืนกลางเว็นมันร้อนมันแดดมันมันบ่อยากออก
แต่อีหมกมันก็ยัง
เออ
อืม
ควบกวางมันมีวาดกันไปเลย
เออ
แล้วก็หาหวยไปเลย
สวนทางใด
หัวใหญ่พุ
ปาโถ
อ่า
ไม่ง่ายบ่
อืม
ต้นสูงบอกอะ
อ่ะต้นเรื่องต่างๆมันจะมีหลายรุ่น
มันขึ้นมาจากมือเลยแต่
เออ
อายุจักปีแหละเขากรีดนะกรีดยาง
เออ แปดปีเก้าปีพุ่นละ
เป็นปีเดียว
อืม
โพ
อืม
โพนั่นก็สิบปี
กูบ่กลัวเนาะ
เออ
โพน
พอออกสกันหันไม่มิน
อยากให้มันเฮิงอะ
เออ
สมามันจึงแช่สิแกงมานะพอออกสกันรถ
มาตรฐานมันก็เก้าปีสิบปีพุ่นละผู้อยากกรีดไว้อยู่
อ้าวดีกินหมดทุกคน
ไม่รู้กินไหม
กินไหมเหรอ
กินแต่บริเบิดได้แกงมา
อืมเหรอบ่มา
เออเบิร์ดก็กินเลยนะ
เอาละครับ
กินไหมเหรอ
อันนี้ทิพข่าวละใครกินเด้อ
เออ ลูกก็อยากเจ้า
อืมอืมเออ
มากินหมากหนึ่ง เพชรเด้
ลูกก็อยากมาคุย
อืม อืม
กินหมดทุกคน
เพชรแท้
กินรถเลย
บ้ากัดขึ้นมากับงาไก่ของแบบมันบ่อยากงามแกอันนี้มันห่วยไงเหรอ
เอาเบี้ยสลูกแล้วเบี้ยส
อันไอ้เคี้ยวเพิ่นก็ไปน้ำนะว่ามาเขาโรงเรียนแล้วเนาะบ่ได้ไปบัดนี้
แล้วก็สิครับบ่
เข้าอยู่พุ่น
เขาเนี่ยแล้วก็มา
บ่
อืม
ไปแรกเนี่ยเขาจะพูด
เอาไปแล้วคือว่าเข้าอยู่พุ่น
บ่
เขาเพิ่มหนึ่ง
อืม
เออ แล้วมาพี่
อืม
เพิ่มช่องเนี่ยมาเข้าบ้านเฮา
อืม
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 เพราะว่ามันเพิ่ม
กินได้ไหมก้อยลูก
มันนิดเนาะ
กินเหรอ
ไม่ต้องขีด
พอเพิ่มช่องมันเลยหยุดเด้อ
อืมเข้ากันกิน
อืม
อืม
เดือนสองเขาขอกันยาละ
เออมาเดินท้องระยะป่ะ
เออ
มันแห้งแล้งในบ้านเฮานะ
อืม
มันบ่ซุ่มมันก็บ่ออกเลยอย่างนะ
อืม
เนาะ
อืมอืมอืม
ก็เล่นแหละมันบ่เคยอยู่อะ
เออมันออกอย่างนี้
เออ มันออกยามฝนเนาะ
เอาไว้จำนี้ก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปงไปสุขุสุคน
ส่วนหลาย
บัดเวลาฝน
เคยอยู่
สุบงสุบอล
ตกเฮ็ดจังได
พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี